สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปวันนี้ผมกำลังจะเดินทางไปร้านพี่ตุ๋ยมิวสิกนะครับวันนี้ผมมีถ่ายสัมภาษณ์กับพี่หมูคาไลนะครับแล้วผมจะนำคำถามประโยคเด็ดครับที่หลายคนถามเข้ามานะครับว่า Shark TR-1 กับ Shark M สาม นะครับในมุมมองของพี่หมูเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับเพราะว่าพี่หมูก็ได้สัมผัสทั้งสองตัวนี้แบบละเอียดเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ไม่ได้เจอพี่หมูนานมากครับก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะแต่งตัวแล้วก็เตรียมเดินทางไปนะครับและคลิปนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับก็จะเป็นกระเป๋าผ้าเคลือบลายน่ารักน่ารักนะครับ by ชิฟฟ่อนครับเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อแฟนเพจไว้ให้นะครับสามารถเข้าไปดูคุณสมบัติข้อมูลแล้วก็ลายต่างๆของกระเป๋า by ชิฟฟ่อนได้เลยนะครับสวยงามมากๆแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆครับโอเคเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่ร้านพี่ตุ๋ยมิวสิกเจอกับพี่หมูคาไลเลยครับผม ตอนนี้ผมได้อยู่กับพี่หมูคาไลแล้วครับดีใจมากเลยครับที่ได้เจอพี่หมูครับแล้วก็อยากจะให้พี่หมูอัปเดตเรื่อง Shark M สาม ตอนนี้ Signature เป็นยังไงบ้างครับ
Shark M สาม ตอนนี้เราก็ ค่อยๆเร่งผลิตออกมาทีละตัวทีละตัวทีละตัวจากมือคนนะไม่ได้เครื่องจักรแบบเราจะมันก็เลยออกมาทีละตัวแบบทุกส่วนเนี่ยเราจะแบบค่อยๆผ่านแล้วค่อยๆดูแลแล้วพี่ก็มาคอยดูตอนบทสรุป คอเป็นแบบนี้คันโยกแบบนี้
ครับ
เออตรงไหนต้องทำยังไงยังไงก็ถือว่าโอเคพอใจ
ครับ ครับคือครั้งแรกที่ผมเห็น
อืม
Shark M สาม ออกมาคือทุกส่วนจะเป็นแบบขาวบริสุทธิ์มาเลยครับพี่หมูแบบขาวสะอาดเลยอ่ะ
อืมจริงๆเมื่อสมัยก่อนตอนสมัยวัยรุ่นติดใจกับกีตาร์สีขาวของมือกีตาร์สมัยเก่าเนี่ยอย่างอาทิเช่นสกอร์เปียนเงี้ย
อืม อืมครับ
ที่เขาไปแสดงสดที่ญี่ปุ่นมือกีตาร์ประจำแกจะใช้กีตาร์แบบสีขาวมันก็เลยเป็นภาพจำแล้วก็หลายๆคนริชี่แบ็กมอร์หรือใครต่อใครหรือใครสมัยนั้นคือเรื่องทั้งเรื่องพอสีขาวใช้ไปสักพักแล้วมันจะเหลือง
อืม ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยชอบ
มันออกครีมครีมแล้วก็เหลืองๆอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ด้วยกาลเวลามันจะทำให้ออกครีมแล้วก็ออกเหลืองที่แบบว่ามันค่อนข้างทำยากอะ
ครับ
แล้วมันก็มีที่มาว่าอ๋อมันมาจากขาวแล้วมันก็เหลืองก็สวยดีมันไม่เรียกย้อนยุคนะ
อืม ครับ
ด้านหน้าเนี่ยมองว่าย้อนยุคแต่ทุกอย่างเนี่ยเป็น modern
ครับ
เวลาได้สัมผัสอย่างเงี้ยทั้งลูกล็อกปิกอัพ Alnico
นะ ก็คือเหมือนจะอัพอัปเกรดขึ้นจาก เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สองเข้ามาอีกทีเป็นอีกสไตล์หนึ่งประมาณนี้ป่ะครับพี่หมู
ใช่ใช่ ใช่ Alnico นี่จะให้เสียงใสๆเสียง modern สมัยนี้ก็จะมีความใสเข้ามาปนเยอะเออเราก็จะเพิ่มความใสตรงนี้แล้วก็ความหนักหน่วงก็อยู่ที่
อืม
humbucker ตัวนี้อยู่แล้วเออแล้วก็จะมีลูกเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆชอบ
ครับ Shortwave ครับ
อ่า short wave อะไรให้มันแบบว่ามีสีสันนะหรือไม่ก็บางทีเราอยากจะหยุดอะไรให้มันเงียบสนิทเนี่ยก็กดตัวนี้ได้ตั้งแต่ตาอัพ
อ๋อ
เนี่ยเสียงรีวง reverb delay จะหายหมดเลย
ครับ
แล้วก็ลูกบิดล็อกลูกบิดล็อกก็จะเป็นของโกโต
ก็โตะครับ
ด้านหลังจะเป็นก้อนใหญ่ ให้เสียงซึ่งแบบว่าหนาแน่น แล้วก็มีความใสแน่นอน พอใจมากแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยคุณเห็นคอเป็นอย่างเงี้ย Radiant จะเป็นแบบว่า modern
ครับ
อืมเราต้องลองมาสัมผัสดู
ครับ
สัมผัสดูจะรู้อ๋อมันลื่น สมมุติว่าผมห้อยต่ำๆเงี้ยมันจะลื่นไปเลยอ่า
เล่นง่ายครับเพราะว่าคอเป็นแบบเดียวกับ อ่า รุ่น TR-1 เลยครับ
ใช่ใช่ใช่
เล่นง่ายมากฮะ
อ่าแล้วของเต้เต้เป็นไง
แล้ว ของผมตอนนี้ อ่า กำลังจะทำล็อตที่สองครับพี่หมู อันนี้ อันนี้
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้คือไอ้ตัวที่เสร็จเนี่ยมันไปหมดละตอนนี้ก็เหลืออยู่ตัวที่กำลังจะรอ
คง ครับผม กำลังวันนี้ก็มาตรวจงานด้วยกันครับพี่หมู
อ่า
ทีนี้ครับพี่หมูมีน้องๆถามมาสงสัยเขาว่ารุ่น Shark TR-1 ของผมที่ผมทำเป็น Signature รุ่นแรก แล้วก็ตอนนี้ก็ทำ M สาม รุ่นพี่หมูด้วยนะครับ ก็คือทำไล่เลี่ยกันอย่างเงี้ยครับน้องๆสงสัยว่าสองตัวนี้แตกต่างกันยังไงครับ
อ่าอ่า
แล้วก็มีคนถึงขั้นวัดกันด้วยครับว่าตัวไหนดีกว่ากันครับพี่หมู <laughs> พี่หมูคนตอบหน่อยครับ
จริงๆ จริงๆกีตาร์สองตัวนี้มันเกิดจากสิ่งที่เราอยากได้
ครับ
และสิ่งที่เราพึงพอใจโดยที่ไม่ได้คิดว่าเสียงของอีกตัวหนึ่งหรือของเราเนี่ยมันจะแบบโดดเด่นยังไงเพียงแต่ว่าเออเสียงแบบนี้ที่พี่ชอบ
อืม ครับ
เราอาจจะฟังได้จากเสียงจากคลิปจากที่คุณเต้เต้เล่นและจากที่ผมเล่นเสียงมันก็จะเป็นแบบว่าเรียกว่ามี
ครับ
character ซึ่งต่างกันอยู่แล้วแล้วก็อุปกรณ์อะไรทั้งหลายเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ตั้งที่ผมได้บอกไว้อะตั้งแต่ปิกอัพจนมาถึง
ใช่ฮะ ใช่
Radiant ด้านหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเพราะฉะนั้นคนที่ได้ไปทั้งคู่เนี่ยอยู่ที่ว่าคุณชอบในแบบไหน
อืมครับ
อืมแล้วก็เล่นเล่นออกมาให้แบบสมบูรณ์
อืม
ด้วยตัวเองเสียแล้วมันจะดีของมันเอง
ครับ ครับ
เออคือกีตาร์เนี่ยจะเอาบางยี่ห้อมาเปรียบเทียบกับบางยี่ห้อหรือเอาศิลปินบางคนมาเปรียบเทียบกับอีกบางคนยุคนี้ก็คงไม่ไม่ไม่มีใครเปรียบเทียบละ
ครับ
เพราะทุกคนมุ่งมุ่งหวังทำแต่สิ่งที่แบบว่าสิ่งดีๆที่ตัวเองชอบและประสบการณ์ที่ตัวเองมีมานานยาวนานมายัดใส่ลงไปในนี้
ครับ
พูดไม่สุภาพมั้งเอามาใส่ในนี้แหละคือฉันต้องการความ
<laughs> ได้ครับได้ครับ
standard อ่ะฉันก็จะเล่นแบบ tremolo อย่างนี้
อืม
ฉันต้องการความใสฉันก็จะใช้ปิกอัพแบบนี้อ่า
อืมครับ
อ่าแล้วฉันต้องการแบบว่าอะไรที่ครอบคลุมหน่อยหนักแน่นฉันก็จะตัวหลังก็จะเป็น humbucking อยู่เพื่อแบบว่าทุกคนที่ได้เอากีตาร์ตัวนี้ไปเล่นมันจะได้เล่นได้กว้างขึ้น
ครับ
แล้วก็มั่นใจด้วยลูกบิดล็อกต้องใช้คำว่ามันลดอัตราความเพี้ยนสร้างความมั่นใจให้เราบนเวทีได้เยอะเลย
ครับ
เออส่วนที่เหลือเนี่ยอยู่ที่ตัวเราสรรสร้างเสียงออกมาเพราะฉะนั้นทั้งสองรุ่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราทั้งคู่เนี่ยคิดและอยากได้แบบนั้นออกมาสร้างทุกอย่างเนี่ยก็ต้องให้อยากให้มันดีทุกอย่างที่คนสมัยใหม่นี่สร้างก็ต้องคิดอะให้มันดีคงไม่มีใครคิดว่าทำให้มันแย่ลง
ครับ ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างก็เลยแบบว่าเออเนี่ยมันก็ดีเป็นในแบบของเขา
อืม
อันนี้ก็ดีในแบบของพี่
ครับ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนที่ได้ไปเนี่ยทุกคนก็จะเป็นคนนำทางกีตาร์ตัวนี้ไปเอง
อืมครับ
อะไรเงี้ย อะไรเงี้ย
ก็คือสรุปจะต่าง character กันใช้งานได้ดีทั้งคู่ครับพี่หมู
อืมมันมันจะมีมาตรฐานของของแต่ละคนอยู่ในนี้ใครได้ตัวไหนไปก็จะได้มาตรฐานของคุณเต้เต้ได้มาตรฐานของผม
ใช่ฮะ ครับ
ในสิ่งที่ผมชอบอยากให้มันเป็นเหมือนที่คุณเต้เต้นั่นแหละแค่นั้นเองส่วนที่เหลือคุณอาจจะไปสร้างให้มันแบบโอ้โห
ครับ
feeling
ครับ
มหากาฬอะไรได้ได้เลยด้วยตัวคุณ
ครับ
กีต้าร์นี่เป็นตัวที่แบบว่าบรรทัดฐานที่ดี
ครับ
ไปสร้างสิ่งที่ดีเท่านั้นเองอ่าเพราะนั้นไว้ใจได้ครับ
อืม ประมาณนี้ครับทุกคน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันเสมอมานะครับ ทั้งความเคลื่อนไหวนะครับ ทางช่องผมด้วย แล้วก็ทางช่องพี่หมูด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ที่ทำร่วมกับแบรนด์ Shark ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ